เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมอบหงส์ขาว สี่ ตัวให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนำไปเลี้ยงณสวนสาธารณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนำ โดยนางสาวธิติรัตน์ ตะวันวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีปฏิบัติหน้าที่แทน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ได้ดำเนินการส่งมอบหงส์ขาวจำนวน สี่ ตัวให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้รับมอบเพื่อนำไปเลี้ยงและดูแลณสวนสาธารณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นางสาวธิติรัตน์ ตะวันวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีปฏิบัติหน้าที่แทน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร กล่าวถึงการส่งมอบหงส์ขาวในครั้งนี้เป็นการสะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและท้องถิ่นในการสร้างพื้นที่สีเขียวเพื่อประชาชนเสริมบรรยากาศที่งดงาม และเพิ่มเสน่ห์ด้านการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติของจังหวัดเชียงใหม่ อีกทั้งยังสอดคล้องกับบทบาทของสำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชนที่มุ่งเน้นการประสานและสนับสนุนการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชนเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมและยั่งยืน ทั้งนี้หงส์ขาว นิวโซน ซิกนโซเลอร์ จัดเป็นนกน้ำที่มีความสง่างามโดดเด่น ด้วยขนสีขาวบริสุทธิ์ และคอยาวอ่อนช้อย ได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของความรักความซื่อสัตย์ และความงดงามทางธรรมชาติ โดยมีพฤติกรรมที่น่าสนใจคือมักจับคู่เพียงคู่เดียวตลอดชีวิต จึงเป็นสัตว์ที่มีคุณค่าเชิงสัญลักษณ์ และได้รับความนิยมเลี้ยงในแหล่งน้ำสาธารณะทั่วโลกการที่สวนสาธารณะสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ได้ต้อนรับลูกหงส์ขาวทั้งสี่ตัวจะช่วยสร้างบรรยากาศแห่งความสุขความผ่อนคลาย และความประทับใจให้แก่ประชาชนผู้มาใช้พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจอีก ทั้งยังช่วยเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวและสื่อกลางในการเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างหน่วยงานกับชุมชน เพื่อพัฒนาพื้นที่เมืองให้น่าอยู่อย่างยั่งยืน เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเชื่อมั่นว่าลูกหงส์ขาวทั้งสี่ตัวจะเป็นเสมือนทูตน้อยแห่งธรรมชาติ ที่ช่วยสร้างรอยยิ้มความสุขและความยั่งยืนให้แก่ชาวเชียงใหม่ และนักท่องเที่ยวต่อไป